นทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะพบรักต่างแดนคือราศี มีนครับ
พี่ต้นผิด
ราศีที่ จะได้พบรักต่างแดน ผมต้องตีเป็นประเด็นเข้ากับราศีที่อาภัพรักราศีไหนบ้างอาภัพรักกันพิจิกมีน เป็นราศีอาภัพรักแต่ที่มีคู่อยู่ดีสุขสมหวังสมปรารถนาใน3ราศีนี้มีหรือไม่มีครับ ชาวราศีกันพิจิกมีนถ้าจะได้คู่ในลักษณะการดังนี้เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันได้ไม่ผิดหวังคือได้คู่ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาคู่ที่เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายคู่ที่เป็นคนพิกลพิการคู่ที่เป็นลูกกำพร้ากำพร้าพ่อกำพร้าแม่ชีวิตนั้นตกระกำลำบากจึงได้ไปเจอเขาแล้วได้มาเป็นคู่ของเราในลักษณะการดังกล่าว ผมก็ตีความว่าคู่ต้องเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนไทยที่ไปอยู่ในต่างถิ่นต่างประเทศ หรือคุณจะเป็นคนชาวอะไรก็ได้แต่ไปเจอกันในต่างแดนไปปะกันในต่างแดนแล้วเกิดความรู้สึกเห็นอกเห็นใจ สื่อประสานสัมพันธ์กันทางใจ ชัดเจนครับชาวราศีมีนราหูโคจรเล็งชะตา แล้วมาจากเรือนวินาศแปลว่าไม่คาดคิดคนเรานี่แปลกประหลาด ความรักก็เป็นเรื่องที่แปลกไม่มีอายุไม่มีชนชาติไม่มีศาสนา คิดว่าจะไม่รักใครจะไม่มีใครอีกแล้วจากนี้เป็นต้นไปใครจะรู้ได้อาจจะมีมาเพราะฉะนั้นเรื่องความรักอย่าประมาท คุณอาจจะได้เจอคนเคยร่วมบุญร่วมชาติชัดเจนที่สุดตั้งแต่บัดนี้คือเดือนกรกฎาคมสิงหาไปจนถึงเดือนมกราคมปี 2559 มีโอกาสเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนจะได้เจอคนที่มารู้ใจและร่วมรักร่วมสมัครรักใคร่กันเป็นอย่างดีเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้จะได้พบรักต่างแดนได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ
ไฟแรงไฟแรง
เลิศมากครับ
เชิญครับ
ดีไหมคะ
ดีค่ะชอบ
เดินเลยค่ะเดินเลย
อ๋อ เดินเลยไปเลย
เพราะว่าสเปรย์เข้า
สเปซ
เข้าหน้ามองไม่เห็นเดินเลย
จะพบรักต่างแดน
มีไหมมีไหมมีไหม
จะพบรักต่างแดน
เวลาไปต่างประเทศ
คือ เวลาที่ไปไหนเนี่ยก็จะโชคดีที่แบบว่าแต่ละที่เนี่ยมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักเพื่อนอีกทีหนึ่งเวลาไปก็จะสบายหน่อยคือรู้จักเพื่อนที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาไปก็มีเพื่อนเยอะอย่างเงี้ยอาจจะได้การคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน
แต่ผมคุณชอบไหมคุณชอบต่างประเทศไหมหมายถึงว่าคนที่เป็นคนต่างประเทศเนี่ยถ้าคุณจะใช้ชีวิตด้วยกันใช้ชีวิตคู่เนี่ยคุณว่าคนต่างประเทศหรือคนไทยคุณชอบคนไหน
แล้วตอนนี้
สำหรับบุโกะเองถ้ามองจริงๆอะตอนแรกๆก็คิดว่าน่าจะเป็นคนไทยเนาะแต่ว่าคิดว่าช่วงนี้ คุยกับเพื่อนๆเยอะต่างชาติเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าคุยกันถูกคออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ยังจะต้องทำอะไรอีกไหมคะสำหรับ
ต้องให้ช่วย
เอง
ที่หน้าคงไม่ทำแล้วค่ะ แต่ที่ตัวเนี่ยเคยมีที่จริงตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นประมาณปีนี้ แต่ว่าช่วงนี้งานเยอะมากจริง ๆ ก็เลย
ก็เลยยังไม่พร้อม
ก็เลยยังไม่พร้อมค่ะ
ยังไม่พร้อม
ถามจริงๆเขามีแฟนไหม มีใครอยู่ใช่ไหม
ใครหนู
ถึงต้องพยายามดูแลให้สวยงามตลอดเวลา
ไม่มีเนาะพี่นุ้ยเนาะไม่มีค่ะ
แกจะไปนอกกับเขาทำไม
พี่ลิงฮะที่พี่พูดกับนุ้ยเมื่อกี้นุ้ยมันไม่ได้ยินอะไรเลยนะฮะ พี่พูดอีกทีฮะ
อ๋อ
ไม่น่าทำหน้าแบบยิ้มเฉยๆ
มันมีแฟนไหม
ไม่มีอะเนาะไม่มี
ไม่มีแฟน ไม่มีสามีแต่มีลูก เขามีลูกน้อยชื่อน้องอะไรนะ
วันใสค่ะ
ไปไหนเอา
คือเป็นอะไรลูกคุณคืออะไร
ด้วย
เป็นน้องเป็นตุ๊กตา
อยู่ในไอจีคุณน่ะเหรอ
ใช่
อันนั้นคือไม่ใช่ตุ๊กตาเลี้ยงใช่ไหม
ไม่ค่ะ อันนั้นก็คือลูกชายบุโกะเองชื่อวันใส
อ๋อไม่รู้เรื่อง
ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของความศรัทธา ถ้าจะบอกจริง ๆ ความเชื่อแบบนี้เรามีมานาน แต่ว่าแค่รูปแบบภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไป อันนี้ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเชื่อหรือต้องนำมาเลี้ยง เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลส่วนบุคคลจริง ๆ สุดแล้วแต่คุณจะเลือกนั่นแหละ
ครับผม
ต้องบอกว่าชาวราศีมีนก็ถือว่าเป็นโชคดีในเรื่องของแฟน
แฟน
รักไป
ต่างแดน
ตอบถูกไปทั้งหมดทุกคนยกเว้นพี่ตั๊กกับ
พี่เจี๊ยบ
และนี่คือรอบเงินขวัญถุงสนับสนุนโดย AIS ค่ะ มาดูกันค่ะ จับทั้งหมด 10 คนเชิญค่ะ
โอ้โห เยอะแยะเหลือเกินนะครับ อ่ะ มีใครไม่จับไหม เอาไหม
ไม่จับได้ด้วยเหรอฮะ
สละสิทธิ์ไปเลย
จริงเหรอได้ด้วยเหรอ เฮ้ย บ้า ใครทำแบบนั้นล่ะ
อ้าว พร้อมแล้วเชิญครับ
กว่าจะได้
จับ
ตามเนื้อดวงตามเนื้อดวง
แป้งเอาเลย
จับตรงหัวจะได้เห็น จับตรงหัวดิ จับตรงหัว
มันเหลือไหนเนี่ย
จับตรงหัวไว้
ไม่เจอ
เจอไหม
มันเยอะไงผมเลยไม่อยากจับ
1 2 3ใครเอ่ยภาคกุ้งครับ
ภาคกุ้งจริงเหรอ
บ้าจริงเชียว
กุ้งมีเงินผ่อนรถแล้ว
เงินในรอบขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS เป็นของคุณพลากุ้งค่ะ ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะ
แต่งตัวไม่น่ามีดวงอ่ะ
ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าที่พี่เจี๊ยบถืออยู่นี้นะคะ
ไม่ใช่ของธรรมดา ไม่ใช่ของที่ท่านจะต้องปฏิเสธกัน เป็นของที่เราไม่ได้ทำจำหน่ายครับ เราทำมาแจก
สุดยอดอ่ะ
นั่นก็คือซีดีเดี๋ยวนี้เขาไม่มีร้านขายแล้วนะเขาเอามาแจกอย่างนี้แหละ
มอบให้กับทุกท่านนะคะ ยกเว้นพิธีกรสองคนใครจะฟังก็ฟังเถอะ
ครับผม
เราก็ฟังด้วย
แต่ตลาดไทยตอนนี้เหมาไปเยอะมากเลย
เหมาไปฟัง
เอาไปแขวนแล้วก็ไล่แมงวัน แมงวันตกใจกันอู้ตัวใหญ่มันบินกลับ
ไป
เดี๋ยวโทษนะฮะ
ฮะ
สนุกกันพอเลย
ขอบคุณผู้ร่วมศึกของเรานะคะ ที่อยู่ด้วยกัน 3 สัปดาห์ขอบคุณทุกท่านค่ะ
จะรักช่วงท้ายยังรอเหมือนเดิมครับ
ส่วนพวกเราจะกลับมาอาทิตย์หน้าค่ะกับศึก 12 ราศีเช็คดวงคุณเช็คดวงคนที่คุณรักที่นี่ที่เดียวสวัสดีค่ะ
อวะมงคลบุญ เราได้ยินแต่เรื่องของมงคลบุญ บุญในทางพุทธศาสนามีบุญใน2ประการใหญ่ๆนอกจากบุญกริยาวัตถุ10ประการคนละเรื่องกันนะครับมีมงคลบุญพิธีกับอวะมงคลบุญพิธี มงคลบุญพิธีเช่นเรื่องของการจัดสวดเจริญพุทธมนต์ครบรอบวันเกิดขึ้นบ้านใหม่ โกนจูการทำบุญบ้านแต่อวะมงคลบุญก็คือการทำบุญให้ผู้ล่วงลับในอดีตมีตั้งแต่สมัยพระเจ้าพิมพิสารที่ทำบุญให้พระญาติของพระองค์ที่เป็นเปรตอย่างนี้เป็นต้นแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมนำกระทำและยากที่จะมีผู้กระทำเพราะว่าเป็นเรื่องลึกลับคือการทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งดวงวิญญาณเร่ร่อนดวงวิญญาณผู้ไม่มีญาติดวงวิญญาณเหล่านี้เป็นดวงวิญญาณว้าเหวไม่มีใครทำให้เป็นกิจจลักษณะเป็นเรื่องเป็นราวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมนำสาธุชนทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งเป็นระยะตั้งแต่วัดแค วัดไผ่เงินวัดบัวขวัญจนมาถึง วัดเจ้าอามปีนี้จะมีพิธีทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลาย2วันวันที่25และ26กรกฎาคมก็จะมีการตั้งโลงศพ อัญเชิญดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งและดวงวิญญาณเร่ร่อน แล้วก็จะมีพิธีสวดพระอภิธรรมมีการแสดงพระธรรมเทศนามาติกาบังสุกุลตลอดทั้งวันที่25และ26กรกฎาคมนั้น สาธุชนสามารถมาถวาย ผ้าไตรสังฆทานเครื่องใช้เด็กอ่อน และน้อมอุทิศบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกแท้งได้ตลอดเวลาที่วัดเจ้าอามครับทั้งหมดทั้งมวลนี้จตุปัจจัยก็ร่วมบุญบูรณะวัดสร้างพระอารามในส่วนที่ยังขาดอยู่ก็ถือว่าเป็นกำลังบุญที่สำคัญ ผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยได้ทำกันและเป็นบุญที่จะเกิดเป็นกำลังเพราะว่าเราได้ทำด้วยจิตที่เมตตา นี่เป็นกำลังบุญที่จะทำให้อาจจะเกิดอัศจรรย์ในชีวิตเพราะเขาคือผู้ขาดแล้วเราทำให้เขาเนี่ยเขาจะไม่ลืมเราครับเมื่อเขาได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีเราก็จะมีเทวานุภาพคอยคุ้มครองรักษาหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหลายประการที่เรายังมองไม่เห็นเป็นอจินไตยเอาละครับและวันที่ 27 กรกฎาคมผมก็เรียนเชิญนะครับมีพิธีมหาพุทธาเทวามังคลาภิเษกพระรอดหลวงหริภุญชัยที่วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนแปลว่า 25 26 เนี่ยเราอยู่กันที่วัดเจ้าอามและวันที่ 27 กรกฎาคมก็ไปเจอกันที่วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนครับขอให้มงคลบุญทั้งหมดทั้งมวลก่อนเข้าพรรษานี้เป็นมงคลบุญที่สำเร็จเสถียรถึงดวงชะตาชีวิตและเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตของทุกคนทุกท่านให้บังเกิดความสุขสวัสดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
โพลิพัทจัดให้